แกงอ่อมจีนนะเจ้า ขั้นตอนของการแกงอ่อมจีนก็คือ เราจะต้มจีนให้เปื่อยๆนะเจ้า พอต้มจีนให้เปื่อยแล้วเราก็จะเอา น้ำพริกเครื่องแกงทั่วไปเนี่ยเจ้า มีขมิ้นตะไคร้ หอมกระเทียมพริกกะปิ โขลกเข้าไปนะเจ้า พอเราเอาน้ำพริกแกง ลงคนไว้ได้ทีแล้วนะเจ้า ที่ข้นๆนี่คือป้าเวียนใส่เลือดลงไปนะเจ้า แล้วก็เอามะเขือส้มลงใส่นะเจ้า บ่ได้ยากจนเกินไปนะเจ้า ใครชอบ กินปลาร้าก็ใส่ปลาร้าให้น้อยนะเจ้า จะได้นัวนะเจ้า อันนี้ป้าเวียนโขลกน้ำพริกใส่เกลือไปแล้วป้าเวียนจะชิมพอก่อนนะเจ้า เติมน้ำปลาไปนิดหน่อยนะเจ้า เนื้อนี่ป้าเวียน ตุ๋นไว้ ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะเจ้า พอได้ที่แล้วเราก็เอา กระเทียมกับมะแขวนนะเจ้า บ้านป้าเวียนฮ้องว่าตำมะแขวนหอมนะเจ้า ก็หมายถึงมะแขวนคือเครื่องเทศชนิดหนึ่งแล้วก็ กระเทียมนะเจ้ามาโขลกโขลกรวมกัน แล้วเราก็จะเอามาใส่ตอน ใกล้จะปลดหรือว่า ใกล้จะสุกนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็เอาต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยนะเจ้า แกงอ่อมจีนนี่จะยากก็ตรงตอนที่เราตุ๋นเนื้อนั่นเจ้ามันจะช้านะเจ้า ส่วนน้ำพริกเครื่องแกงก็ โดยทั่วไปจะเป็นน้ำพริกแกงแคหรือน้ำพริกอิหยังก็ได้เจ้า อร่อยมากๆเลย เขาเรียกว่าแกงอ่อมนะเจ้า อ่อมของทางภาคเหนือนี่จะบ่ใส่ผักนะเจ้า ถ้าเป็นอ่อมทางอีสานเพิ่นจะใส่ผักนะเจ้า ถ้าเป็นบ่ ถ้าเป็นบ้านป้าเวียนเพิ่นจะฮ้องว่าแกงแคนะเจ้าถ้าใส่ผัก นี่ทุกคน น่ากินขนาดเลยเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงแต่อี้นะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเวียนคนเหนือตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า